เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็เกมเศรษฐีมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจี้เครื่องรางนะครับ ถือว่ามา2รอบติดเลยนะครับสำหรับอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับ อีเวนต์ที่แล้วนี่เป็นจี้ใหม่นะครับ เป็นจี้ที่ได้ง่าย คือเป็นจี้ที่แบบได้ง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ จี้ใหม่ที่มาในวันนี้นะครับ ก็ถือว่ายากเอาเรื่องอยู่นะ เท่าที่ผมไปดูมานะครับ จี้ใหม่ไม่เชิงเป็นจี้ใหม่ครับ แต่เป็นจี้เก่าเล่าใหม่ครับ ก็คือเอาจี้มาอัปเกรดความสามารถให้มันเปอร์เซ็นต์มันเยอะขึ้นนะครับ ชื่อจี้ว่าแกนแม่เหล็กมฤตยูสุดแกร่งแบบคริสตัลนะครับ โอกาส 80% นะครับ ดึงหน้าหลัง 4 ช่องนะครับ ก็แบบธรรมดารู้สึกว่าจะ 70 หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็น่าจะ 70ไปแหละนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เจอแล้วครับ อ๋อ นี่ครับ ของเดิมจะเป็น 70% นะครับ ก็คือเพิ่มมา 10% นั่นเอง ถ้าถามว่า 80% เยอะไหม มันก็เยอะอยู่นะ แต่ผมว่าโอกาสที่มันจะไม่ออกเนี่ย มันก็มีอยู่นะ ขณะผมใช้จี้ ขณะผมเคยใช้หมวกเนี่ย ออฟออกเกาะ 80% นะครับ ผมเคยประสบปัญหาคือออฟออกเกาะไม่ติด2รอบติดอะครับ โอ้โห ตั้ง 80% นะครับ แล้วแถม skill ของอีเจี๊ยบเรียบด่วนอะที่วิ่งผ่านจุดสตาร์ทแล้วจะสุ่ม1ในพื้นที่คูณ4อะครับ คือเพิ่มค่าผ่านทางอะขณะมันไม่ติด2รอบติดอะครับ โอ้โห แบบเปอร์เซ็นต์ตั้งเยอะอะแต่แม่ง โอ้โห ไม่ติด2รอบติดเนี่ยถึงกับเซ็งนะครับ เรามาดูวิธีหาครับ วิธีหานี่รู้สึกว่ามันจะใช้วิธี random สุ่มนะครับ เพื่อนๆต้องเก็บไอเนี่ยครับ จี้เครื่องรางปราสาททรายครับ เก็บให้ได้4ชิ้นนะครับ แล้วเอามา แล้วก็จะได้ตั๋วสุ่มจี้มฤตยูสุดแกร่งมา ขอบอกนะครับว่าน่าจะเป็นการ random สุ่มนะ อาจจะมีโอกาสสุ่ม1ใน2นะครับ ก็คือ จะได้แบบธรรมดาหรือจะได้แบบคริสตัลประมาณนี้ป่ะ คือเราต้องรอประกาศเนี่ย เพราะว่าผมรีบมารีวิวนะครับ เนี่ยประกาศยังไม่มานะครับ อีเวนต์เล่นก็แจกเพชรเยอะอยู่นะ เนี่ยชนะ Triple Line Tourism เนี่ยแจก 60 เพชรนะครับ แล้วก็อีเวนต์เล่นเกม1ครั้งก็แจกอีก10 เพชร แล้วก็ครบ3ครั้งก็แจกอีก10 เพชรนะครับ โอ้ก็แจกเพชรเยอะอยู่นะครับ อ่ะแล้วก็มีแจ็คพอตด้วยนะครับ รู้สึกว่าวิธีหาปราสาททรายนี่น่าจะต้องมาหาจากแจ็คพอตนะครับ เนี่ยครับมีโอกาสได้ลุ้นรับเนี่ยด้วยครับเป็นจี้ปราสาทแล้วก็มีโอกาสได้แสงแห่งเกียรติยศด้วยนะครับมี4แบบนะครับน่าจะแรนดอมสุ่มนั่นแหละเพราะว่ามันมีอยู่4แบบแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะแรนดอมสุ่มความสามารถนะครับว่ามันจะได้ออฟอะไรนะครับมันจะได้ออฟเสริมอะไรนะครับแล้วก็ประกันขั้นต่ำ 10,000 ทองนะครับ แล้วก็มีโอกาสลุ้นรับ 1,000 เพชรแล้วก็10 ล้านทองด้วยนะครับตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่20ดอกเดี๋ยวเรามาลองเปิดสักหน่อยแล้วกัน นี่ครับมาก็ได้ตั๋วสุ่มสมบัติระดับสูงสุดเลย โอ้โห อ๋อนี่ครับมีแสงแห่งเกียรติยศด้วยแล้วก็มีโอกาสได้1,000 เพชรด้วยนะครับ เน็ตไม่เสถียรละโอ้โห ผมว่าน่าจะออกยากอยู่นะตัวปราสาทเนี่ย อ้าวเน็ตไปไปละ เน็ตไม่เสถียรอีก ขออภัยเพื่อนด้วยเน็ตบ้านผมมันช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรเน็ตไม่ค่อยเสถียรตลอดเลย มาละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้วยเพชรสัก50เพชรละกันตอนนี้ผมมีอยู่550เพชรถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ทำนะครับอีเวนต์นี้เพราะว่า ผมก็ส่วนใหญ่อะผมจะไม่ค่อยเน้นสายดูดเพราะว่าถ้าผมจะเล่นสายดูดเนี่ยผมจะไปเล่นอีเจี๊ยบดีกว่านะครับ อ่ะลองเปิดสัก50เพชรครับ เนี่ย โอ้โหได้ทุนคืนเลยครับ เปิด10เพชรได้กลับมาคืน10เพชรได้เท่าทุนเลย ได้แล้วครับปราสาททราย1อัน ผมว่า ผมเปิดขณะผมใช้กุญแจเปิดไป4ทีอ่ะยังไม่ได้ปราสาททรายผมว่าน่าจะออกยากอยู่นะครับ โอ้มีรับประกันคลาส A ด้วย โอ้โห10,000ทอง โอ้โหน่าจะออกยากอยู่นะ โอ้พอครับ อ๋อรู้สึกว่าเมื่อกี้เพื่อนๆสังเกตไหมครับเมื่อกี้ผมเห็นอันซ้ายอ่ะแสดงว่าน่าจะมีโอกาสเปิดเจอได้แบบตรงๆเลยนะก็คือเปิดเจอจี้แกนแม่เหล็กอ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวรับสักครู่แป๊บนึง เมื่อกี้ได้ปราสาททราย1อันแล้วนะครับ ซึ่งประเด็นคือเราต้องหาให้ได้4อันเนี่ยคือแบบ หายากมากอ่ะแล้วปราสาททรายนี่ออกยากมากนะครับ นี่ชื่อขึ้นนะครับก็คือได้ปราสาททรายทุกๆครั้งที่ได้ปราสาททรายเนี่ยเราชื่อเราจะขึ้นนะครับอีเวนต์นี้ก็แจก300เพชรเหมือนเช่นเคยนะครับ S ได้100 S บวกได้200นะครับ คือประเด็นคือมันไม่มีอีเวนต์รวมครับแต่ประเด็นคือเราต้อง สะสมปราสาททรายให้ได้4อันแล้วก็น่าจะ random สุ่ม1ใน2แล้วมั้งเพราะว่า เมื่อกี้เห็นบอกว่าอะไรอะเดี๋ยวขอไปดูในอีเวนต์นี้แป๊บหนึ่งนะครับ อีเวนต์กิจกรรม เนี่ยครับมันเขียนบอกว่าตั๋วสุ่มจี้แกนแม่เหล็กมฤตยูแสดงว่าน่าจะมีโอกาสสุ่ม1ใน2แล้วมั้งเพราะว่าหรือไม่ก็อาจจะมีโอกาสที่จริงแกนแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นการดึงหน้าหลัง3ช่องนะครับแต่น่าจะมีโอกาสสุ่มได้แบบอันเดิมแล้วมั้งแกก็ต้องรอดูประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับรู้สึกว่า สะสม ปราสาททรายเนี่ยได้ทุกๆ2ชิ้นเนี่ยเราจะได้ตั๋วสุ่ม วัตถุแห่งแสงสว่าง A ถึง S นะครับ อันนี้เขาจะเขียนหมายเหตุไว้ด้วยนะครับว่าเมื่อได้รับรางวัลไอเทมที่เป็นวัสดุจะไม่หายไปนะครับ นี่ตามนี้เนาะแล้วก็อันนี้ด้วยครับสะสมครบทุกๆ6ชิ้นเนี่ย เราจะได้จี้แสงแห่งเกียรติยศมานะครับอันนี้จะได้ออฟอะไรก็ต้องรอประกาศนะครับ อ่ะขอเปิดอีกสัก50เพชรแล้วนะครับ หรือจะเปิดอีก100เพชรดีเพราะว่ายังไงผมก็ไม่ทำอยู่แล้วอีเวนต์เนี้ยผมว่าน่าจะยากเกินไปนะ เนี่ยเราปราสาททรายแบบออกยากมากอะนะครับ เพราะผมมาเปิด100เพชรไปเลยแล้วกัน แล้วโอ้โห10ล้านทอง โอ้โหพลาดโอ้โหแบบเนี่ยครับหมดไป50เพชรยังไม่ได้เลยครับ เนี่ยประเด็นคือมันยากตรงนี้เนี่ยแหละครับ โอ้โหซองมาม่าจะมาทำไม เนี่ยครับโหได้แต่หมื่นทอง โอ้โหพอเลยครับ ผมไม่ทำแล้ว ผมขอข้ามเลยอีเวนต์เนี้ยผมเก็บเพชรเอาไว้ทำอีเวนต์อื่นดีกว่าอีกอ่ะอีกสัก20เพชรครับเมื่อกี้ได้เพชรมาฟรีๆได้อันที่2แล้วครับ อ้าวได้10เพชรทุนคืนก็เปิดจนกว่าจะ อ่ะ ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมไม่ทำแล้วนะครับเพราะว่าปราสาททรายนี่ถือว่าออกยากมากนะแล้วแถมเราต้องมาเก็บครบให้ได้4ชิ้นอ่ะพอเก็บครบ4ชิ้นปุ๊บเราก็ต้องมาลุ้นอีกอ่ะว่าเราจะได้แบบคริสตัลหรือเปล่าคือมันยากความยากคือมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆใครอยากได้ก็ลองไปหาดูแล้วกันผมคงไม่ทำละอีเวนต์เนี้ย ผมจะเก็บเพชรเอาไว้ทำอีเวนต์ตัวละครไงเดี๋ยวเผื่อวันศุกร์เนี้ยพอมีอีเวนต์ตัวละครมาผมจะได้แบบทำอีเวนต์แบบสบายๆไงจะได้มีเพชรเดี๋ยว1 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้300เพชรจากอีเวนต์ที่แล้วนะครับที่เป็นอีเวนต์จี้คัมภีร์อะไรสักอย่างนี่แหละที่แบบเป็นอีเวนต์ที่หาง่ายนะครับได้เพชรมาปุ๊บผมไม่เปิดนะครับเปิดไปมันก็ไม่ได้อะจริงหายากมากเลยปราสาททรายเนี่ยนะครับอ่ะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ